งมึงอ่ะ
ก็จะแข่งกับแบงค์
สองลำเลยเหรอ
อ่าแล้วอันนี้
เฮ้ยกูพายด้วยเอาลากกูให้กูลำหนึ่งกูอยาก
อันนี้เด็กโข่งกำลังเล่นอันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
มามา
โอ๊ยตายแล้วตัวอะไรเนี่ย
ลากไปเผื่อกูลำด้วย
เนี่ย
โอ้ยหมดแรงเลย
อ่า
ไม่แรงเหมือนเมื่อวานเลย
อ่าเร็ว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  อะไรเนี่ยอันนี้ปลาพยูนอ่ะปลาพยูนกำลังเกยตื้น
ลากลากเผื่อกูลำด้วยกูพายด้วย
อ่าทำท่าได้นะถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเนี่ย
โอ้
อ่าแล้วปลาพยูน
ไปไปแกเริ่มกันเลยไป มันรักพายไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวก็เป็น
เฮ้ยพายพายพายไงพี่แบง หัวอยู่ไหนวะ นี่เหรอ
อ่าเร็วหายแข่งกันเร็ว
อะไรพายเนี่ยมีอะไรไหม
ของแต่ละคน
อืม
เตรียมพร้อม โอ๊ย โอ๊ยปลาพยูน
เอาเรือลำใหญ่กว่านั้นไหมด้วยเพื่อน
ปลาพยูนจะไม่ไหววะเนี่ยฮะ
อ่า
เอาลำใหญ่กว่านั้นไหมล่ะเพื่อน โอ้โหฟิต
นี่
โอ้โหเฮ้ยพายเก่งเหมือนกันนี่นะ
ว่าปลาพยูนได้ไงเนี่ย